สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง captain kanakrit อ่าอ่าวันนี้นะครับกัปตันก็จะมารีวิว จะมารีวิวสกินแคร์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ ที่ใช้บนใบหน้าของกัปตันนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าอยากให้ทุกคนรู้ เพราะไม่มีคลิปจะลงนะครับ แล้วก็ดูสิวเม็ดเบลเลอร์ที่เพิ่งขึ้นนะครับ มันท้าทายอำนาจเรามากนะครับ จึงต้องทำคลิปรีวิวสกินแคร์ครับ โอเคนะทุกคนก็ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก็คือเต็มโต๊ะที่อยู่ตรงนี้ไปแล้วอ่ะทุกคนจะให้ดูอ่ะเต็มโต๊ะเต็มโต๊ะไปหมดเลย แล้วก็จะจะให้ดูพวกวิตามินด้วยนะอ่ะโอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันทั่วตัวที่ล้างหน้าก่อนเลยนะครับ โอเค ไปเลยฟึบอ่ะนี่นะครับจัดไฟใหม่ก็ดูมืดๆนิดนึงอ่ะถ้าสมมติอยู่อย่างงี้นี่เฮ้ยอย่างงี้อ่ะอย่างนี้แหละดีละ นี่นะครับ ตั้งแต่ตัวแรกนะครับ ตั้งแต่เข้าห้องน้ำปุ๊บต้องกลับมาต้องใช้อะไรนะครับ การใช้ตัวนี้เลยครับ Eucerin นะครับ เป็นตัว Pro Acne นะครับ เป็นตัวเจลอ่า ตัวนี้ครับ ราคาตอนนี้มันจัดโปรอยู่จาก เจ็ดร้อย บาท เหลือ หกร้อยสามสิบ บาทนะครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยครับ แล้วก็ก่อนที่จะใช้ Eucerin นะครับ มันใช้ตัวนี้อยู่สำหรับคนงบน้อย ตัวนี้เริ่มตัวไอขวดเล็กมันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าบาท ใช้ดีเหมือนกันครับ ใช้ได้ทั้งล้างหน้าแล้วก็ชำระร่างกายเลยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นแปรงสีฟันนะครับ เพราะใช้แค่บนหน้าเนาะ แปรงสีฟันนะครับ การใช้แปรงสีฟันสำหรับคนจัดฟันนะครับ หัวแปรงก็จะเย็นๆหน่อยนะครับ นี่นะครับเป็นของ Decuraprox Curaprox ก็ได้อะอ่ะ Curaprox เป็นตัว ห้าสี่หกศูนย์ จะเก็บให้ครบ สามสิบสอง สีนะครับ ใช้กี่ปีเนาะนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นยาสีฟันนะครับ ยาสีฟันนะครับ จะใช้เป็นตัว Colgate Optic White นะครับ ตัวนี้อยู่ที่หลอดละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทครับ ดีมากเลยนะทุกคน เราจะขึ้นลิสต์ให้นะว่ากับต้องใช้อะไรบ้างขึ้นอยู่ฝั่งนี้ หรือฝั่งนี้ไม่รู้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูหลังล้างหน้าเสร็จกับการใช้อะไรบ้างกันเลยนะ นี่นะครับ เอ่อ คือหลังล้างหน้าเสร็จนะครับ อันนี้คือล้างหน้าไปแล้วเนาะ ล้างหน้าแปรงฟันไปแล้ว อ่ะ แปรงฟันแล้ว อ่ะ ล้างหน้า หลังล้างหน้าเสร็จปุ๊บนะครับ กันก็จะมีตัวนี้ครับ เขาเรียกว่าโทนเนอร์หลังล้างหน้านะครับ เป็นของ Clean and Clear นะครับ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ที่วัตสัน แล้วก็ถ้าสมมติซื้อตามร้านก็หนึ่งร้อยเก้าบาทนะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้ครับ ฝาหายแล้วใช้จะหมดละ Bifesta นะครับ แต่อันนี้ซื้อมาผิดสูตร ก็คือไม่ค่อยได้ใช้ Bifesta ก็ใช้ดีอยู่นะ แต่ว่าต้องใช้ให้ผิวกระจ่างใสนะครับ แล้วก็อันนี้คือก่อนนอนก่อนนะ ก่อนนอนค่อยเริ่มตอนเช้านะครับ แล้วก็จะเป็นตัวไหนวะ ตัวนี้ครับ เช็ดเสร็จปุ๊บ ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ต่อครับ เป็น Rojukiss หมดแล้วเหมือนกัน ก็คือยังไม่ได้ไปซื้อของเลย เพราะว่าห้างเปิด ฮะ ตัวนี้นะครับ ราคาจำไม่ได้น่าจะสามร้อยกว่าบาท สี่ร้อยกว่าบาท แล้วก็ตัวนี้ใช้เป็นครีมซองอะทุกคน ประหยัดงบ ช่วงนี้โคโรนาทำให้เราใช้เงินน้อยนะครับ นะครับ น่าจะซองละสี่สิบเก้าบาท ลองใช้ดูก่อนว่ามันดีกับหน้าเราไหมนะครับ ก็ดีนะครับ ก็ไม่มีแพ้อะไรนะครับ ต่อมานะครับ ตื่นเช้ามานะทุกคน อ้อ ก่อนนอนนะครับ การต้องกินวิตามินก่อน การกินวิตามินอะไรนะครับ การกินวิตามิน นี่นะครับ เป็นตัวการใส่กล่องนิวทรไลท์ไว้เนาะ เป็นตัววิตามิน ซี วิตามิน วิตามิน E แล้วก็วิตามิน B ครับ เป็นของ ดี เอช ซี นะครับ นี่ตัวนี้ วิตามิน C วิตามิน B แล้วก็วิตามิน E นะครับ เซตหกสิบวันก็กินใกล้จะครบแล้ว มันก็ช่วยปรับ รู้สึกว่าถ้าสมมติไปนอนดึกใช่ไหมครับ ตื่นเช้ามารู้สึกเฟรชนะครับ เราไม่รู้สึกง่วงหรือไม่รู้สึกอะไรนะครับ ต่อไปนะครับ ตื่นหลังจากแบบนอนเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน การ การบางหน่อยว่างๆก็จะมาร์กหน้าตัวนี้คือสูตรประจำของกัปตันนะครับ ของ เดอ เดอร์มิ เดอร์มาดี้เหรอ ไม่เคยอ่าน เดอร์มาดี้เหรอ เดอร์มีดี้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับ มันเป็นมาร์กนะครับ ช่วยบำรุงนะครับ ทำให้ผิวกระจ่างใส ผิวแพ้ง่ายนะครับ ทำให้ผิวชุ่มชื้นนะครับ ผิวกระชับนะครับ แล้วก็ลดรอยสิวด้วยนะครับ แต่เราก็ไม่ค่อยมีเห็นไหม หน้าปะเนียนจะตาย <laughs> นะครับ อ่ะ ตื่นเช้ามาทุกคน ตื่นเช้ามาอันดับแรกคือ ขออนุญาตแปรงฟันก่อนนะครับ ขอจัดฟันนะ แปรงฟัน อ่ะ ล้างหน้านะครับ ด้วยตัว eucerin นะครับ เพราะว่าไอตัวโปรเองนี่หมดแล้วนะ ก็คือใช้ eucerin eucerin ปุ๊บ แล้วก็มาลงกันแดดครับ กันแดดกับปันนะครับ มันจะมีทั้งหมด สามสี่ ตัวนะครับ สี่ตัวครับ จะมี sun spray นะครับ ใช้ดีมากทุกคน แค่แบบเขย่า ฉีด แค่เนี้ยทุกคน ทำใช้ทั้งได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายเลยทุกคน ทำให้แบบ เออ ป้องกันแดดแล้วก็ประหยัดเวลาไม่ต้องมาตั้งเกียร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ อ่ะทุกคนดู Banana Boat Aqua นะครับ อันนี้ชอบใช้ตอนที่เล่นกีฬานะครับ เพราะมันไม่เหนอะหนะนะครับ แล้วก็มันซึมไวนะครับทุกคนนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นของสถาบันตำรับโรคผิวหนังนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ดี มีพี่ข้างบ้านใช้แล้วเขาก็เลยเอามาให้ลองใช้นะครับ พี่จูนะครับ เดี๋ยวขึ้นช่องให้ตรงนี้ อ่ะนั่นแหละครับ พี่คนนั้นแหละ ที่ขึ้นไปตอนคลิปที่แล้วด้วย เดี๋ยวขึ้นช่องให้ตรงตัว ไอ ตรงฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ไม่รู้ ตัว ไอ นะทุกคน อ่ะนะครับ แล้วก็ กันแดดนะครับ แล้วจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นของ eucerin เป็นตัวนี้ครับ อันนี้เพิ่งได้สดๆร้อนๆมานะครับ ของวันนี้ อ่ะยังไม่ได้ลองใช้เลย เพราะยังไม่ได้เพิ่งแกะเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็จะมี ก็จะมีอะไรอีก กันแดดเสร็จปุ๊บ ก็แค่นี้ก็ออกจากบ้านเลย ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะครับ อ๋อ มีกันแดดตัวนี้อีกนะครับ แต่ไม่มีห้าหกอันไม่ได้ใช้ทีเดียวหมดนะทุกคน ใช้วันละตัวสองตัว ส่วนใหญ่ก็จะใช้สเปรย์กับ Banana Boat นะครับ สำหรับไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แล้วก็อันนี้นะครับ ระหว่างวันนะครับ กัปตันต้องมีเลยนะครับ ก็คือ NATEAR UD ครับ คืออะไรครับ ยาหยอดตาครับ มันไม่ใช่ยาคือน้ำตาเทียมครับ ตัวนี้นะครับสำหรับหนึ่งวันนะครับ เป็นแบบ เป็นหลอดอย่างนี้ปึ๊บ เป็นแพ็คอย่างนี้นะครับ พอเราใช้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องแกะมาหนึ่งอันครับ แกะมาหนึ่งอันปุ๊บ เราก็มาหยอดตานะครับ แกะเสร็จปุ๊บอยู่ได้แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ไม่เหมือนหลอดแบบนี้นะครับ ไม่เหมือนหลอดอย่างนี้อยู่ได้หนึ่งเดือนนะครับ เพราะทำไมถึงตัวนี้เราก็จะแพงกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับไม่มีสารกันเสียนะครับ มันก็จะเป็น มันจะดีต่อสุขภาพตาเรานะครับ เราสามารถใช้บ่อยได้นะครับ ไม่เหมือนตัวนี้ครับ ใช้ได้วันละแค่ สองถึงสาม ครั้งเอง โอเคครับ แนะนำครับ ตัว NATEAR UD ดีจริงๆ ก็นี่แหละครับ สกินแคร์ที่กับมันใช้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์บำรุงผิวหน้า โฟมล้างหน้า แปรงสีฟัน เนี่ย เดี๋ยวจะบอกนะ ใส่เสื้ออะไรบ้างแต่ละวัน <laughs> โอเคนะครับทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้รู้ว่ากัปตันทำคลิปแล้ว มี YouTube แล้วนะครับ แล้วก็ชวนเพื่อนกด Subscribe กันด้วย โอเคทุกคน บ๊ายบาย โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊าย